เอาล่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมผมชิปนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอนิเมะช่วง Spring นะ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมประมาณ สิบสี่สิบห้า เรื่องประมาณนี้ ไม่เยอะมาก หรือว่าเยอะเกินไปไม่รู้มันมาเยอะเกินอ่ะเดี๋ยวที่ผมจะแนะนำนี่ก็คือคือมันสนุกทุกเรื่องเลยนะครับผมใครอยากดูนี่ก็ไปดูได้แล้วกัน มา ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับผม Oshi no Ko นั่นเองเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า สุดจริงภาพสวยมากตอนหนึ่งมาตอนแรกก็ชั่วโมงครึ่งแล้วประมาณนั้น เกิดใหม่เป็นลูกอิชิตันนะครับผม สนุกแหละ อืมไอดอลนะ แต่ท้องก่อนนะครับผมตอนอายุ สิบหก ปี แล้วก็มีลูกสองคน พอแล้วแหละ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว spoil อะดิ อ่ะ เอาไปเลยแล้วกัน สิบเอ็ด เต็ม สิบ ฮะ ดีเกิน มันดีจริงๆนะเนี่ย อยากให้ไปดูกันเรื่องนี้ อ่ะ เรื่องต่อไปแล้วกัน Ousama Ranking นะครับ เรื่องราวในเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ย แกเป็นใบ้นะ แกพูดไม่ได้นะ ได้แต่อืมอาอานะครับ แล้วก็มีเพื่อนพระเอกเนี่ย ไอตัวเนี้ยเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว เรียกว่าน้องดำแล้วกันนะ เป็นคู่หูพระเอกนั่นแหละ เป็นสองตัวหลักเลยนะสองตัวนี้ พระเอกของเราเนี่ยเป็นลูกของยักษ์นะครับผม แต่ยกดาบไม่ขึ้นเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าพระเอกเนี่ยเก่งมากเลยนะ ผมจะบอกให้ เห็นอย่างนี้เก่งมากๆเลยแล้วกัน ก็อยากให้ไปดูกันนะครับผม ใจฟูมากเลยเรื่องนี้ สิบเอ็ด เต็มสิบฮะ ดีเกินจริงๆ เรื่องต่อมาเลยครับผม Mashle Magic นะครับ เรื่องนี้มันเหมือนฮอกวอตส์นะครับฮอกวอตส์อะแต่พระเอกเนี่ยเราใช้เวทมนต์ไม่ได้ผมใช้หมัดสู้เอานะ เป็นไง แค่นี้ก็เก่งมากแล้วพระเอกของเราเนี่ย โอ้โห ดูดูดูซะก่อน ดูซะก่อน คือเรื่องนี้มาสองตอน ตอนล่าสุดตอนที่สองเนี่ยผมดูไป โอ้โห โคตรกาวเลย สนุกมากๆเลยนะ เหมือนไซตามะเลยครับ ประมาณนั้น ผมชอบมาก ก็ไปหาดูกันได้นะครับผม สิบเต็มสิบเลยฮะเรื่องนี้ โคโนซึบะนะครับ เรื่องนี้เป็นภาคแยกของเมงูมินนะครับ คนเดียวตึงๆเลย นางเอกชอบมาก Explosion ระเบิดตุ้มต้ามเลย ภาพสวยแบบยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ ภาคนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยครับผม ติดตามรอชมเลยฮะ สิบเต็มสิบครับผม อ่ะ เรื่องต่อไป คิเมสึโนะยายบะ ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะ ภาคนี้ไม่ต้องพูดเยอะฮะ ดีจริงๆ เอฟเฟกต์อลังการอยู่แล้วเหมือนเดิมเลย อาจจะยกระดับขึ้นมาอีกนิด ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกแน่นอน ภาคนี้ไม่พูดเยอะครับผม ยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว สิบเอ็ดเต็มสิบไปเลยฮะ ดีเกินครับ เอาละเรื่องนี้จะบอกให้เลยว่าใครที่กำลังออกกำลังกายนี่ท้อเลยนะ <laughs> พระเอกเนี่ยของเราเนี่ยเป็นคนอ้วนมาก่อนเว้ย แล้วก็เข้าไปประตูประตูลับมีประตูลับอยู่ที่บ้าน เข้าไปปุ๊บอุ้ยผอมเลย เรื่องนี้สนุกมาก คือภาพเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ผมชอบมาก ชอบจริงๆนะเนี่ย ภาพแบบอื้อหือแต่ละตัวออกแบบได้แบบดีเกินอ่ะ ดีจริงๆอ่ะ นางเอกก็น่ารักครับ พระเอกก็หล่อครับผม สิบเต็มสิบไปเลยฮะ สุขาวดีอเวจี จิโกคุรากุ อ่ะ คือเรื่องนี้ก็คือดีมากเลยแล้วกัน พระเอกเนี่ยชื่อว่ากาบิมารุนะ เป็นนินจาเก่านะครับผม ที่แบบเก่งมากๆเลย สุดๆ ผมชอบ ภาพสวย แอนิเมชันดี ดีเยี่ยมเยี่ยม สิบเอ็ดเต็มสิบเลยแล้วกันครับ ดีเกิน อ่ะ ต่อมาครับผม เทนโกคุไดมักยูนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยมีแต่ปริศนาทั้งนั้นเลยนะ ผมดูไปก็มันสนุกอยู่นะ ภาพสวยมาก ใครไม่มีอะไรดูนี่ก็ดูได้เหมือนกันนั่นแหละ ภาพสวยจริงๆครับ เรื่องนี้ รอแกเฉลยปมเรื่อยๆนะ น่าจะสนุกครับ สิบเต็มสิบอ่ะ โลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้า โอ้โห เรื่องนี้บอกเลยว่าภาพสวยมาก แต่ ซี จี เนี่ย ผมหักคะแนนเลยแล้วกัน ซี จี เรื่องนี้ <laughs> ทำได้ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ภาพตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลยเนี่ย พระเจ้า อันนี้คือพระเจ้าเนี่ย น่ารักมากเลยนะ เออ มุกอะไรต่างๆเนี่ยก็ดีครับผม แต่ ซี จี เนี่ยทำตัวตัวสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ เอาไปสักเก้าเต็มสิบแล้วกันครับ แนะนำแนะนำสนุกอยู่นะ อ่ะ เรื่องนี้แล้วกัน เอาความรักหน่อยแล้วกันเนาะเธอผู้อันตรายต่อใจผมนะเรื่องนี้ พระเอกเนี่ยอยากจะฆ่านางเอกนะ แต่จริงๆแล้วปิ๊งนางเอกนะครับผมชอบนางเอกหัวปักหัวปามเลยประมาณนั้น คือไม่รู้เหมือนกันแกน่าจะมีปมอะไรตอนเมื่อก่อนเลยแหละ ประมาณนั้นรอแกเฉลยมาน่าสนุกครับผมภาพสวยมาก นางเอกนี่กินจุมากๆเลยนะ มี มีตอนแรกมั้งที่อะไรนะ นางเอก นางเอกอะกินขนมแล้วคาบเรียนจะเริ่มแล้วไง แกกินไม่หมดอะแกเลย อื้อหือ ถอกใส่ปากตัวเองเลย แล้วก็ยื่นให้พระเอกนะ อ่ะ ฉันให้ประมาณเนี้ย แล้วพระเอกก็ดูที่ซองขนมนะไม่มีอะไรแล้ว แต่นางเอกที่ให้อ่ะ แกให้เอาไปทิ้งประมาณนั้น ก็สนุกดีนะเรื่องนี้ แนะนำเลยแล้วกันอ่ะ สักสิบเต็มสิบแล้วกัน ต่อมายามาดะคุงนั่นเองรักสุดฟินเลเวลเก้าเก้าเก้า เรื่องนี้เนี่ย เปิดมาก็นางเอกโดนหักอกแล้ว อือหือ เจ็บอกเจ็บใจเลย แล้วก็นางเอกก็เล่นเกมหนึ่งนั่นแหละ แล้วไปเจอยามาดะในเกม อื้อหือ ตัวจริงนี่หล่อมาก หล่อชิบหาย แล้วเกมเนี่ยจัดอีเวนต์นะ ในเมืองประมาณนั้น นางเอกก็ไป แล้วก็ไปเจอพระเอก แล้วก็ไปเจอกันในที่งานนั่นแหละ แล้วก็ความรักก็ได้เริ่มขึ้นนะ ค่อยๆแบบเป็นค่อยๆไปนั่นแหละเนาะ ยังไม่แบบจีบกันตั้งแต่ต้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ประมาณนี้ น่ารักดีครับ เรื่องนี้ภาพสวยมากเหมือนกัน สิบเต็มสิบไปเลยแล้วกันเนาะ เรื่องที่ผมแนะนำเนี่ย ผมจะให้คะแนนที่สูงๆมากๆเลยนะ เพราะผมชอบเหมือนกัน ถ้าผมไม่ชอบนี่ผมไม่แนะนำหรอกประมาณนั้นครับ ไปดูกันได้ มาเรื่องนี้จังหวะวัยรุ่นว้าวุ่นหัวใจภาพอะอาจไม่หวือหวานะครับ แต่มันมีเสน่ห์ของมันนะ ผมว่าผมชอบนะครับ คือเรื่องนี้นางเอกน่ารักมาก พระเอกก็หล่อนะครับผม ก็เจอรักกันในแบบมาเรียนที่ใหม่ๆนี่แหละ ดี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  เอาไปเลย สิบเต็มสิบแล้วกัน อ่ะ Doctor Stone นะ เรื่องนี้ภาคสามแล้ว New World คือเดินทางมาไกลแล้ว เรื่องนี้ดีมากๆเลยแล้วกัน ภาคที่ผมชอบมากที่สุดคือภาคสองนั่นแหละ ตอนท้ายๆนะ อืม สนุกมากๆเลยนะครับ สู้กันมันจริงๆ ภาพสวย แอคชั่นดี ตบมุกฮาๆ สนุกสนุกสนานเลย มันเป็นเสน่ห์ของ Doctor Stone นะครับผม คือดีทุกอย่างเลยผมชอบนะ อ่ะ ผมให้ภาคนี้เป็น สิบ สิบ เลยแล้วกัน ผมชอบทุกภาคแหละ น่าสนุกครับ รอติดตามชมกันได้เลย
なんだよ、もう終わりか。立てよ。
อ่ะ เรื่องนี้เรื่องแถมแล้วกันครับ Vinland Saga Season ทู สงครามคนทมิฬ คือผมจะบอกว่าภาคนี้เนี่ยแตกต่างจากภาคแรกมากๆเลย ภาคแรกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ย อื้อหือ บ้าเลือดมาก ฆ่าคนเต็มไปหมด ภาคสองนี่แกมานี่ โอ้โห แกไม่เอาอะไรแล้วอะ ทิ้งดาบ ทิ้ง โอ้โห อาวุธ ไม่เอาแล้วปลูกผักดีกว่าประมาณนี้ อืม ภาคนี้ที่แบบว่าไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็คือมัน มัน มันแบบนี้จริงๆ แล้วมันสนุกมากครับภาคนี้ ดูแบบว่าร่มเย็นสบายใจดีอะ คือมันไม่เหมือนภาคแรก คืออารมณ์มันแตกต่างกันเลยฮะ แต่ภาพนี่สวยมากๆเลยนะ แนะนำเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะ มันฉายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ก็อยากแนะนำกัน มันสนุกจริงๆ ภาคนี้ ใครที่ไม่มีอะไรดูก็ดูได้นะครับผม เย็นดีอะ ดูแล้วเย็นเลยฮะ ภาพนี่บรรยากาศสวยมากๆเลย สิบเอ็ดเต็มสิบครับ ผมชอบ อ่ะ พอแค่นี้ดีกว่า น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อันนี้ที่ผมแนะนำไปก็คือที่ผมชอบหมดเลยนะ ไม่มีอะไรละ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวทำมาเรื่อยๆแล้วกันนะ พวกอนิเมะ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย